4หมุนฟรี ฮึบ ฮึบ มาดี จัดไปฮะ แจ๋วท่านผู้ชม รออะไร โอ้โห โคตรสุด นั่นแหละ มาดี โอ้โห รางวัลก้อนโตนะคะ 306 บาท แม่ สุดจริงๆ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย PG นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Candy Bonanza นะเอาโอเค ไปเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลย วันนี้นะคะมากับทุน 49 บาทนะคะ ก็มาดูกันเนาะว่าทุน 49 บาทจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะโอเค วันนี้ก็ขอมาดูตารางอัตราจ่ายละกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ วันนี้นะ 49 บาทเล่นเบ็ดไป 5 บาทเลยท่านผู้ชมนะคะ ไปดูกัน จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ก็คลิปนี้นะก็ได้เสียเราไม่ซีเราอยู่แล้วนะคะ เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ จัดไปฮะ ไปต่อเลย เฮ้ย อย่าบอกนะ free spin เข้าเปิด โอ้โห 2เปิดเท่านั้นแหละ รู้เรื่อง 10 หมุนฟรีนะคะ ไปดูกัน จัดไปฮะ มาดี โอ้โห สีส้มยังไง ปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย แม่ เฮ้ย เดี๋ยวเลย free spin เสือกมาอีก แม่งเอ้ย สวย ได้อยู่ แจ๋วฮะ จัดไป free spin ไข่ตัวเดียว ท่านผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย ดูแล้ว free spin ไข่แค่ตัวเดียวจะมาให้ไหม โอ้โห ไม่มานะ ได้มา 201 บาท ไปเหลือ 7 หมุนฟรี ไปจวดกันจ้า สำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเล่นหรืออยากเข้ามาปรึกษาก็สามารถนะคะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะนะคะ ทางเราก็ยินดีบริการ 24 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ เฮ้ย โคตรสุด จัดไปดิฮะ วาย เฮ้ย แม่งโคตรเอาอ่ะ ดูดิ โอ้โห เวอร์ ท่านผู้ชม โอ้โห รางวัลก้อนโตนะคะ 687 บาท ไป 4 หมุนฟรี ฮึบ ฮึบ มาดี จัดไปฮะ แจ๋ว ท่านผู้ชม รออะไร โอ้โห โคตรสุด นั่นแหละ มาดี โอ้โห รางวัลก้อนโตนะคะ306 บาท แม่ สุดจริงๆ โอ้โห101 บาทท่านผู้ชม ไป จัดไป จวดไปจ้า แหมสุดจัดนะ113 บาท โอ้โห ฟรีเกมของเราจบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รวมรางวัลกัน10หมุนฟรีได้มา 1,422 บาท โอ้โห โคตรเฮงอ่ะ บอกเลย มาเบ็ด10 บาทดูดิ ทุนแค่49 บาทกำไรขนาดนี้ เฮ้ย free spin มาอีกแล้ว4ตัว เกินปุยมุ้ย โอ้โห ดูดิ เฮ้ย โคตรโหด12หมุนฟรี ไปลุ้นกันอีกสักรอบจะเป็นไร นะ จบฟรีเกมนี่เลิกเลยดีกว่า กำไรก็ได้มา ขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมนะคะ ก็ควรเลิกได้แล้วนะ ถ้าได้กำไรแล้วควรเลิกนะท่านผู้ชมนะ ไม่ควรเล่นต่อนะคะ อย่าไปโลภมากนะ เดี๋ยวลาภมันจะหาย นะ บอกกันไว้ก่อนนะ สำหรับใครที่อยากเดินเงินเป็นหรืออยากเข้ามาปรึกษารีบเลยนะคะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ ทางเราก็ยินดีบริการนะจ๊ะ จัดไป วายมาอีก สุดจัดว่ะ โบ๊ะเข้าไปดีท่านผู้ชม โอ้ย301 บาท ไป9หมุนฟรี จัดไป แจ๋ว แหม176 บาท เฮ้ย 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 ฮันแน่ แจ๋ว มาดิลงมา นั่นแหละ สวยเลย แหม โคตรเอาท่านผู้ชม ฮะ396 บาท ไปเหลืออีก1ฟรีเกม ไปลุ้นกันอีกสักรอบ ทุน49 บาทนะคะ กำไรอย่างโหดอ่ะ933 บาท โอ้โห 12หมุนฟรีได้น้อยกว่ารอบที่แล้วอีก โอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุนแค่49 บาทได้กำไรมา 2,300 กว่าบาทนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการอะไรต้องขออภัยด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดาปอยติชดา กินโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล